สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามส่งมอบกับเกเก้เช่นเคยนะคะมื้อนี้ค่ะเกเดินทางออกมาส่งมอบรถขุดคูโบต้ากับทางลูกค้าคูโบต้ามหาสารคามนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนะคะจะเข้าไปพูดคุยนะคะ ความประทับใจนะคะที่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะได้รับรถใหม่นะคะและก็ จะพาเขาไปเบิ่งว่าเป็นรุ่นใดกันเนาะค่ะเนาะซึ่งตอนนี้เดินทางมาฮอดนะคะหน้าบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมไปค่ะถ้าพร้อมแล้วเข้าไปนำกันเลยปะ
สวัสดีครับผมจตุพลนามาครับหลักๆคือคือผมเฮ็ดอ่าหนึ่งเฮ็ดขายวัสดุก่อสร้างสองรับเหมาก่อสร้างทำงานพวกอ่า วางท่อระบายน้ำงานทำรางระบายน้ำถนนของเทศบาลเนี่ยคือมันเหมาะสำหรับสีใส่รถน้อยรถใหญ่บ่เหมาะเข้าพื้นที่แคบบ่ได้ก็เลยต้องเลือกใส่ U ห้าเป็นลูกค้าอ่าของแทรกเตอร์ ซื้อแทรกเตอร์มาคันหนึ่งเป็นลูกค้าที่ว่าอ่ารู้สึกว่าเพิ่นให้เป็นลูกค้าเกรด A อ่าผ่อนชำระครบตรงตามนั่นก็เลย เลยรู้สึกว่าประทับใจของคูโบต้าก็เลยมา เลือกใส่ของ รถรถขุดคูโบต้าอีกคันหนึ่งครับรถขุด รถแทรกเตอร์ของคูโบต้าคุณภาพมันดีอยู่แล้วชื่อเสียงการันตีก็คือการบริการเรื่อง เรื่องอย่างก็แล้วแต่ก็คือกับที่แนะนำไป รถขุดสุดทุกทางต้องรถขุดคูโบต้าเยี่ยมครับผม